ในวันนี้ครับผมจะมา Solo Boss Event 5 ตัวเราไม่ใช้ เราจะใช้เพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นครับผม และสำหรับเซตทีมครับประกอบไปด้วยอีกริสซงจินวู และตัวเงิน 2 ตัวครับสปีดวากอนกับทากาโรดะครับผม และถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปดูความโหดความตึงกันแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยครับ บล็อก TH เติม trade reroll เติมเพชรเติม game pass อนิเมะแวนการ์ดอันที่จริงก็มีให้เติมกันอยู่ทุก map นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะดีเฟนเดอร์อนิเมะลาสแตนออสตาทาวเวอร์ดีเฟนต์บ็อกฟุตคิงเลกาซี่หรือ map อื่นๆอีกเพียบไปหากันเอาเองเถอะบอกไม่หมด ID ไก่หลากหลายรูปแบบหลากหลาย map มีให้เลือกเพียบเลยครับผมใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมบอก TH ครับ มาถึงก็มาเล่นหลุมนี้นะครับนี่หลุมที่ 1 2 3 4 นะฮะถ้านับจากบ้านเราก็หลุมที่ 3 นับจากบ้านศัตรูก็หลุมที่ 4 อ่ะมา พร้อมแล้วกดเยสครับผมวางสปีดวากอนครับสำหรับวิธีการฟาร์มเงินตรงนี้เนี่ยผมก็เคยสอนไปหมดแล้วนะครับผม หรือต้องให้ผมสอนซ้ำอีกไหมคือมันจะสอนทุกคลิปก็เกินไปนะ <laughs> อ้าวโอเคเดี๋ยวมันขึ้น clear wave เนี่ยเดี๋ยวเราก็วางสปีดวากอนได้2ตัวแล้วก็อัพตัวละทีนะครับ ก็เปิดหน้านี้ขึ้นมาไว้มันจะได้ไวๆนะคุณผู้ชมเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายใน5วิครับปั๊บปั๊บนี่เรียบร้อย โอเคแล้วครับตัวที่3ครับสำหรับวิธีการอัพสปีดวากอนผมก็เคยสอนไปแล้วเหมือนกันอัพกระจายครับตัวละทีตัวละทีตัวละทีไปเรื่อยๆครับผม เราจะไม่อัพแบบตัวเดียวจนตันแล้วค่อยไปอัพอีกตัวอะไรอย่างนั้นไม่เอานะฮะ นี่กระจายกระจายกันไป อัพไปเดี๋ยวเราก็รอเงินครับพอมันขึ้น clear wave เราก็จะได้เงินเพิ่มนะครับผมประมาณ clear wave รอบหนึ่งประมาณ 3,000 มั้ง ไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ประมาณนั้นแหละก็ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นใจเย็นๆสบายๆทำใจให้ร่มๆชิวๆไปฮะ อัพไปอัพไปโอเค ตอนนี้สปีดวากอนผมเป็น333หมดแล้วนะครับก็ wave หน้าก็น่าจะไม่ใช่สิเดี๋ยวขึ้น clear wave ก็ตันตัวหนึ่งละโอเคเดี๋ยว wave ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเริ่มวางตัว damage แล้วนะครับ มารับสปีดวากอนก่อนหนึ่งทีครับมา เตรียมวางซองจีนูครับผม วางไปเลยครับ วางไปเลยครับ แล้วก็ฟาร์มเงินต่อครับเดี๋ยวมันขึ้น clear wave ขึ้นแล้วสปีดวากอนผมตันหมดแล้วครับทีนี้ก็มาวางอีกริดครับผม วางไว้เลยฮะวางไป3ตัวเลยจบ สบายๆแล้วก็ทีนี้ก็อัพตัวเงินไอตัวระดับ Legendary ได้เลยครับ ไอทากาโรดาเนี่ยอัพได้เลยนะรัวๆเลยครับยาวๆ อัพไปยาวๆเลยจ้ะ สบายๆครับตรงนี้ ใจร่มๆนั่งจิบน้ำชงน้ำชาน้ำโค้กกันว่ากันไปแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนน้ำโค้กเดี๋ยวผมขึ้นบนจอให้ฮะ นี่เลย QR code สนับสนุนค่าโค้กได้ โอเคกดอัพรัวๆไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็ขาดตังค์อีกนิดหน่อยครับผม มันต้องใช้ 12,500 นะครับในการอัพขั้นสุดท้ายนะครับเราก็อัพไปให้ตันอ่ะตันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเล่นทำนู่นทำนี่ทีหลัง ไม่ต้องรีบฮะ โอเคตัวฟาร์มเงินตันหมดแล้วนะครับนี่นะครับ max นะครับ max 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 โอเคเรียบร้อยมา ทีนี้ก็วางซองจีนูนะครับผมข้างหลังนะครับเอาให้ครอบระยะแบบสุดคุ้มที่สุดนะฮะวางไป แล้วก็เริ่มอัพเลยครับ อัพไปเลยครับ อัพจนได้ skill กดนะครับผม อัพให้มันได้ skill กดนะ แต่อย่าเพิ่งกดนะเราต้องทำอย่างอื่นก่อนค่อยกดนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเคเนี่ยเดี๋ยวขั้นต่อไปก็ เราจะได้เริ่ม ทำการทำตามแผนนะทำตามแผนอย่าด้นสด มา wave หน้าก็น่าจะได้เงินแล้วนะเดี๋ยวเรารอนิดหน่อย โอเคอัพครับจากนั้นครับผมให้เราขาย e grid ขายให้หมดเลยครับซองจินูอะไรก็ขายให้หมดครับ เอาอีกิทมาวางให้อยู่ในระยะที่คุ้มที่สุดนะครับเท่าที่คุณคิดว่ามันจะคุ้มที่สุดนะ เอ๊บ เอ๊บแล้วก็ซองกินูครับ วางข้างหลังดีกว่า โอเค จากนั้นไอตัวที่นี้ไอตัวที่อัพกด skill ก็กดได้เลยนะครับกด skill มาเลยครับจากนั้นครับ อัพอีกริด ให้มันได้ท่า Commander Slash นะครับแบบนี้นะครับทุกตัวเลยครับ เอาไว้ทุกตัวเลย โอเค จากนั้นก็ มาที่ตัวขวาสุดนะคุณผู้ชมตัวขวาสุดนะ อัพไป ตัวขวาสุดก็คือตัวที่มันอยู่ใกล้บ้านเราที่สุดอะ ให้อัพไปจนตันเลยนะครับผม เอาให้ตันไปตัวหนึ่งก่อนผมลืมว่ะ เราวางซองจินอูตัวหนึ่งตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวที่เราอัพเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะเราก็วางข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าตัวหนึ่งประมาณนั้น โอเคอัพอีกิตต่อไปครับ งงปะ คือเราวางซองจินอูตัวเนี้ยมันจะครอบระยะถึงตรงนี้ใช่ไหมแบบครอบพอดีเป๊ะ เราก็วางข้างหลังตัวหนึ่งแล้วก็วางข้างหน้าตัวหนึ่งตัวข้างหน้าเนี่ยคือเป็นตัวที่เราจับไม่ตันนะครับส่วนตัวข้างหลังเราก็อัพตันแล้วก็ตัวนี้ก็อัพตันมันจับตันได้แค่2ตัว ก็เลยต้องวางแบบนี้ฮะมา อัพอีกิตต่อครับเอาอีกิตให้ตันเลยนะครับคุณผู้ชมตัน1ตัวก่อนนะครับ โอเคซองจินอูนะครับให้ปรับเป็น strongest ครับ แล้วก็ไอ้พวกตัวเนี้ย อีกิตที่เราไม่ได้อัพจนเป็น Full AOE อ่ะให้ปรับเป็น strongest ไว้ครับ แล้วก็อัพอีกิตต่อเลยครับ จากนั้นครับตังเหลือครับ พออีกิตตัน1ตัวแล้วนะครับกลับมาอีกิตตัวที่2ตัวที่3ครับอัพครับสลับกันอัพไปเรื่อยๆครับ สลับกันอัพไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเราไม่ได้อัพจนตู้มเป็น Full AOE นะครับสลับกันอัพนะ โอเคตอนนี้นะครับบอสอีกิตเนี่ยอยู่หน้าสุดแล้วนะครับเราก็ปรับเป็น first ได้เลยครับ เราไม่ต้อง strongest ละ strongest เดี๋ยวมันหันไปตีตัวหลัง ก็ใช้เป็น first เหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยครับ มาแล้วก็เหมือนเดิมครับอีกิท2ตัวนี้เราจะกระจายกันอัพสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่อัพแบบตุ้มยัดตุ้มเดียวให้มันตันอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ อัพแบบนี้มันเป็นการแบบได้ damage คุ้มที่สุดคุ้มเงินที่สุดนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวิธีการอัพอีกทีนึงหลังจากนี้ครับรออีกแป๊บนึง ให้เราหยุดอัพอีกิทที่ขั้น8นะคุณผู้ชมหยุดก่อนนะครับ เอาให้มันขั้น8ทั้งคู่แล้วทีเนี้ย รอดูขั้นตอนต่อไปครับอัพปั๊บ โอเค ตอนนี้มันเป็นขั้น8ทั้งคู่แล้วนะผมสลับกันอัพมาจนขั้น8ทั้งคู่แล้ว ทีเนี้ย ให้เราเล็งตัวใดตัวหนึ่งครับตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งอะใน2ตัวเนี้ยอัพให้ตันครับ เอาให้ตันเลยนะครับอันนี้จะไม่สลับแล้วนะ นี่ก็เป็นสูตรการใช้ e-grid นะครับผม ก็ไปลองใช้กันดูครับอาจจะดูงงๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดทำความเข้าใจแล้วอ่ะมันจะไม่งงนะ ก็คือตัวแรกเนี่ยอัพตันไปก่อนอ่ะไม่ใช่ดิ ระวาง3ตัวใช่ไหมเราอัพให้มันเป็นไอ commander slash 3ตัวก่อนแล้วก็อัพตันตัวหนึ่ง จากนั้นอีก2ตัวเราก็สลับกันอัพไปเรื่อยๆจนพอมันถึงขั้นที่8ปุ๊บ เราก็ใส่สุดจนตันตัวเดียว แล้วค่อยไปใส่สุดจนตันอีกตัวหนึ่ง เนี่ยตอนนี้ผมตัน2ตัวแล้วมาตัวที่3ครับ โอเคหวังว่าจะเข้าใจนะวิธีการอัพอีกิท ถ้าอัพตามเนี่ยคือมันจะเล่นง่ายนะครับผม ชื่นใจ ก็อีกครั้งหนึ่งครับผม ใครอยากสนับสนุนค่าโค้กนะครับผมช่วงนี้ผมแบบอัดคลิปทั้ง live stream คือแบบเจ็บคอมากเลยฮะคอแห้งฮะ สามารถสนับสนุนค่าโค้กได้เดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้ครับผม โอเคตอนนี้อีกริดตัน3ตัวแล้วนะครับผมมาอัพซองจินอูตัวที่เราอัพค้างไว้ครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงกลางตัวตรงกลางเนี่ยอัพไป แล้วทีนี้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าผมจะอัพตัวไหนยังไงบ้างนะ ซองจินอูตัวกลางอัพตันใช่ไหมพอซองจินอูตัวกลางตัวนี้ตันปุ๊บอะอัพตัวหลังให้ตันครับพอตัวหลังตันปุ๊บค่อยอัพตัวหน้าครับ แผนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคซองจินอูนะครับปรับเป็น strongest เลยครับผม เพราะว่าบอสมานู่นแล้วให้มันตีบอสเลย แล้วซองจินอูผมตันตัวหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้มาอัพตัวหลังเลยครับ อัพไปยาวๆฮะ ตอนนี้ก็เป็น wave ที่26แล้วนะครับผม โอเคซองจินอูตัวนี้ผมปรับเป็น first เลยนะเพราะว่าลูกกระจอกด้านหน้าตายหมดแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวซองจินอูมันหันไปตีตัวหลังเลือดมันเริ่มเหลือน้อยละ เดี๋ยวมันรอดเดี๋ยวมันรอดโอเคอัพซองจินอูตัวนี้ต่อครับจะตันละจะตันละ ใส่แตกไปอีกหนึ่งครับผม บอกเลยอีกิท มีเท่าไหร่เองก็ไม่พอหรอก อีกิทมันไม่ไหวกับผมอะน้อง โถมันจะไปสู้ซองจีแนนได้ไงใช่ไหมโถ ไปโอเค ตอนนี้ซองจีนูผมนะครับตัน2ตัวแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับผมปรับซองจินอู1ตัวนะครับเป็น strongest ไว้นะครับอันนี้ปรับไว้นะ ถามว่าตอนตรงเนี้ยปรับไว้ทำไมนะครับเราปรับตัวกลางนะเป็น strongest ไว้ ปรับไว้เพื่อให้มันเล็งไปตีพวกตัวฮอบกอบลินครับตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยมันจะเลือดเยอะกว่าชาวบ้านแล้วคือเวลามันตุยเนี่ยมันจะแยกร่างครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันตุยก่อนเพื่อนนะครับเพื่อที่มันจะแยกร่างเร็วๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าสมมุติมันตุยตรงเนี้ย ถ้ามันตุยตรงเนี้ยมันคือชิบหายเลยนะคุณผู้ชมร่างแยกมันก็จะเดินออกระยะเราไปนะครับ ก็ระวังนิดนึง โอเคครับมา ต่อไปซองจินแอนอีกตัวหนึ่งครับผม ไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ เอามาเป็น damage เสริมนิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปซีเรียส ก็ เนี่ยครับผมอีกิท damage ก็จะอยู่ประมาณ 20,099 นะครับผม 20,990 นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ได้รับการ boost จากซองจินอูมาอะไรมาก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะ เฮ้ยผมลืมขายตัวเงิน โอเคคุณผู้ชมมาขาย Speed Wagon นะครับเล็งขายดีๆนะคุณผู้ชมอย่าขายผิดไปขายอีกิทนี่งามไส้เลยนะฮะ โอเค อัพไปซองจีแนน โอเคตอนนี้ฮอปกอบลินเลือดมันเหลือน้อยแล้วเราปรับไอซองจินอูตัวเมื่อกี้เป็น first ได้เลยครับ มันจะได้ลุมตีตัวนี้ลุมตีตรงนี้ก่อนนะครับไอตรงนี้ทีหลังได้ไม่เป็นไร เห็นปะฮอปกอบลิน เนี่ยขนาดผมตีมันก่อนตั้งแต่แรกอ่ะมันยังแตกตรงนู้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าต้องตีมันก่อนนะครับเพราะว่าฮอปกอบลินเนี่ยมันเป็นมอนที่แบบ เลือดมันจะเยอะกว่าชาวบ้านข้อหนึ่งเลยนะเลือดมันเยอะกว่าชาวบ้าน แล้วทีเนี้ยพอมันตุยเนี่ยมันแยกร่างอีก เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นจุดทริคของด่านนี้นะครับผมต้องระวังให้ดีๆบางคนสังเกตเอ้ยทำไมมอนมันหลุดวะทำไมมอนมันหลุดวะนั่นแหละครับคือมันไปตายตรงใกล้ๆสุดขอบระยะเราเว้ยแล้วมันก็หลุด แล้วร่างที่มันแตกออกไปอ่ะที่มันแยกร่างออกไปอ่ะก็หลุดไปครับโอเคตัง 8,000 ครับอัพซองจินแอนได้อีก1ตัวครับอีก1ที อย่างนี้ก็ตะบี้ตะบันลุมตีมันเข้าไปฮะ รุมตีมันเข้าไป คือ ถ้าใครรู้สึกว่าแสงสีฟ้ามันแยงตาก็ ผมขอแนะนำแว่นออฟตุ๊ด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 เซนเซอร์นิดนึงฮะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> โอเคกองทัพทหารเงามาอีกรอบหนึ่งครับผม เบิ่มเบิ่มดูเลือดหายแบบหวบๆคุณผู้ชม เลือดหายแบบหวบๆดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเน้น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  จาก1,500,000เหลือ500,000จาก1,500,000เหลือ500,000แค่นั้นแหละ เอาเดี๋ยวเฮ้ยมันมีคนทรยศคุณผู้ชม ลูกน้องเรามันทรยศคนหนึ่งฮะ ไอ้นี่มันทหารชั่ว เดี๋ยวมันต้องโดนลงโทษอย่างหนัก โอเคเราเตรียมขาย e grid เลยครับผม โอเค e grid ไม่ตีละ ขายได้เลย โอเคขายเลยครับ ขายเลย ขายเลยมาเอามาวางนี่ดีกว่า ก็วางไปครับ อัพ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 จนถึงเนี่ยไอ Shadow Slam เนี่ยไอขั้น6ขึ้นไปอ่ะ อย่าอัพเป็น Full LE นะเอาขั้น6 7 8อ่ะไม่เกิน8เนี่ยอัพไป ไม่เกิน8 6อ่ะตังเหลือก็อัพไปครับกระจายกระจายกันไปอย่างที่ผมเคยบอกฮะกระจายไป อ่ะวางซองจินูวางไปปั๊บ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 อ่ะ เรียบร้อยผ่าน วู้ นี่ก็เป็นการ solo Boss Event โดยใช้ unit แค่4ตัวเท่านั้นครับผม บอกเลยว่าสุดโหดสุดตึงฮะลองเอาไปทำกันได้ครับก็ ถ้าคุณมีอีกิทอะนะแล้วก็ซองยินอูผม3ดาวครับบอกไว้ก่อนว่า3ดาวนะครับ0ดาวไส้แตกฮะและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย